นั้นเริ่มเลยเนาะข้อนี้อ่านโจทย์เขาบอกว่า จำนวนนับข้อสิบสามนะจำนวนนับสองจำนวน มีผลคูณเป็นห้าร้อยสิบสองมีผลหารเป็นแปดจงหาผลบวกของจำนวนนับทั้งสองข้อนี้พี่ให้เวลาสองนาทีละกันนะ สองนาทีเริ่มจับเวลาตะกี้ให้เริ่มทำไปแล้วใครที่เข้ามาก่อนนะคะข้อนี้ขอใบ้ให้เป็นเรื่องของสมการ สมการเราไม่รู้เลยว่าทั้งสองจำนวนเนี่ย ทั้งสองจำนวนเนี่ยเป็นอะไรดังนั้นหนูกำหนดตัวแปรได้เลยนะ โอเคหมดเวลามามาดูเฉลยกันว่าจะได้เจ็ดสิบสองหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่ตอบเจ็ดสิบสองเนอะก็มีคำตอบอื่นมาปะปายนะคะทีนี้มา เขาบอกว่าจำนวนนับสองจำนวนเนี่ยถ้าจับคูณกันจะเป็นห้าร้อยสิบสองจับหารกันจะเป็นแปดดังนั้นเราไม่รู้เลยว่าสองจำนวนนี้คืออะไรแล้วเขาถามหาผลบวกใช่ไหมจะเป็นเรื่องของสมการนะคะเรามากำหนดก่อนเพราะเราไม่รู้เลยว่าสองตัวนี้คืออะไรมากำหนดตัวแปร วิธีทำ พี่กำหนดตัวแปรเลยกำหนดตัวที่หนึ่ง จำนวนที่หนึ่งแล้วกัน ใช้คำว่าจำนวนจุด จำนวน ที่หนึ่งเป็น x โอเคไหมและอีกจำนวนหนึ่งเป็นอะไรเป็น y อันนี้เราจะกำหนดตัวแปรอะไรก็ได้นะคะ จำนวนที่สอง เป็น y ทีนี้เราจะได้สมการว่าอะไรเขาบอกว่าจำนวนนับสองจำนวนมีผลคูณเป็นห้าร้อยสิบสองแสดงว่าถ้าเราจับ จะได้ ว่า x คูณกับ y ถูกไหม x ติดกับ y ก็คือ x คูณกับ y เนอะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ห้าร้อยสิบสองเป็นสมการที่หนึ่ง ถัดมาเขาบอกว่ามีผลหารเป็นแปดแสดงว่าถ้า x หาร y เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่คะเป็นแปด อ่าพี่ให้ x หาร y เป็นแปดแสดงว่าค่าที่ได้เนี่ย x อ่ะมันต้องมากกว่า y เนอะ นะ x มันต้องมากกว่า y เนอะ ทีนี้เป็นสมการที่สอง ถ้าเราเจอสมการเดียวแล้วมีสองตัวแปรอยู่ในสมการนั้นนะคะมันจะหาค่าไม่ได้ต้องมีสองสมการซึ่งเราได้มาครบสองสมการยังได้แล้วมีสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองแล้วมันมีสองตัวแปรใช่ไหมอย่างเงี้ยเราจะหาคำตอบได้เพราะว่าปกติที่เราแก้สมการหนึ่งสมการนะคะมันจะมีแค่ตัวแปรเดียวถูกไหมเราถึงจะคิดออก โอเคปะเราถึงจะคิดออกดังนั้นอันเนี้ยมันมีสองสมการไง เราต้องทำไงคะดึงมาหนึ่งสมการอ่ะพี่เอาว่าจากสมการที่หนึ่งเนี่ย ที่หนึ่ง ถ้าหนูจะหาค่า ของสมการที่สอง x ส่วน y แบบเนี้ยหนูต้องต้องทำให้ตัวแปร y อ่ะเป็นเท่าไหร่ก็ได้ของ x เพื่อที่จะให้สมการเนี้ยมันมีแค่ตัวแปรเดียวคือ x เราจะได้แก้ออกมาได้ซึ่ง จากสมการที่หนึ่งเราสามารถรู้ได้ y เป็นเท่าไหร่ของ x จากสมการที่หนึ่ง x คูณกับ y เท่ากับห้าร้อยสิบสองดังนั้น y เดียวจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะหนูก็แก้สมการเลยจะเป็นเท่าไหร่ของ x ก็คือจะได้เท่ากับ x มันคูณอยู่กับ y เนอะย้ายไปอีกฝั่งได้เป็นห้าร้อยสิบสองส่วน x แสดงว่า y เนี่ยมันจะเท่ากับห้าร้อยสิบสองหาร x หนูเอา y ตรงเนี้ยมาแทนในสมการที่สองได้ โอเคปะแทน y เป็นห้าร้อยสิบสองส่วน x แล้วเราจะแก้สมการหา x ได้ ถูกไหมเพราะมีตัวแปรเดียวแล้ว ดังนั้นเราแทนค่าค่ะ แทนค่า y เท่ากับห้าร้อยสิบสองในสมการที่สอง เราเอาตัวเลขอีกสมการหนึ่งจากสมการหนึ่งอะมาแทนในสองนะ โอเคไหม แทนไป จะได้เท่าไหร่คะ x ส่วน y เราเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ห้าร้อยสิบสองส่วน x เท่ากับแปดทีนี้เราสามารถแก้สมการได้ยัง ได้แล้วเพราะว่ามีตัวแปรเดียวแล้วค่ะ ก็คือ x อย่างเดียวเราจะหา x มาได้ก่อนเนอะ แต่เราสามารถหา y ก่อนก็ได้ ถ้าหนูจะหา y อ่ะหนูก็แทนอะไรคะ แทน x อ่าเป็นเท่าไหร่ของ y ก็อย่างเนี้ยถ้าเราจะหาดูว่า x เป็นเท่าไหร่ ก็ x จะเท่ากับห้าร้อยสิบสองส่วน y เหมือนกัน หนูก็เอา x อะแทนเป็น y แทนก็ได้เหมือนกัน จะได้คำตอบออกมาเท่ากันนะคะ แต่อันนี้พี่จะหา x ก่อน ได้ออกมาเท่าไหร่ แก้สมการ x หารด้วยห้าร้อยสิบสองส่วน x มันเป็นเศษส่วน เราสามารถเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน จะได้ x มาอยู่ข้างบน ส่วนด้วยห้าร้อยสิบสอง เท่ากับแปด x คูณกับ x เก็บไว้ก่อน ก็คือ x ยกกำลังสองอ่ะ เก็บไว้ก่อน ห้าร้อยสิบสอง เราสามารถย้ายไปอีกฝั่งได้ใช่ไหมคะ ย้ายไปคูณกับแปด มันหารอยู่เนาะ ย้ายไปคูณกับแปด จะได้เท่ากับแปดคูณห้าร้อยสิบสอง แปดคูณห้าร้อยสิบสอง ได้เท่าไหร่คะ ได้ออกมาเท่ากับ สี่พันเก้าสิบหก ที่คูณมาแล้วเนาะ คูณแบบเร็วๆเลย สี่พันเก้าสิบหก เท่ากับ x คูณ x ดังนั้นอะไรที่เหมือนกัน ตัวเลขอะไรสองตัวที่เหมือนกัน คูณกันแล้วได้อะไรคะ ได้ สี่พันเก้าสิบหก อ่ะ ได้ สี่พันเก้าสิบหก ทำยังไง อ่า ทีนี้เราต้องหาตัวเลขที่มันเหมือนกันใช่ไหม ทีนี้เรามาลองดูเดาสุ่มตัวเลขก่อน สมมุติถ้าเป็น ห้าสิบ คูณกับ ห้าสิบ มันได้เท่าไหร่คะ ได้ สองพันห้าร้อย ถูกไหม ห้า ห้า ยี่สิบห้า เติมศูนย์ไปสองตัว สองพันห้าร้อย ยังไม่ใกล้เคียง เราลองขยับไปเป็น หกสิบ คูณ หกสิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้ สามพันหกร้อย อ่ะ เก็บไว้ก่อนก็ใกล้เคียงเนอะ ทีนี้เราลอง เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบ ก่อน เจ็ดสิบ คูณ เจ็ดสิบ ได้เท่าไหร่ ได้ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เนอะ ได้ สี่พันเก้าร้อย อ้าว เกิน แสดงว่ามันต้องอยู่ในช่วงอะไรคะ หกสิบ ไปจนถึง เจ็ดสิบ เนี่ย อยู่ในช่วงเนี้ย แต่ไม่ถึง เจ็ดสิบ อะ ว่าเป็นอะไร ทีนี้เรามาดูตัวเลขลงท้าย มันเป็น หก ตัวเลขท้ายมันเป็น หก ใช่ไหมคะ อะไรคูณกันที่เหมือนกันเราได้ หก บ้าง มันไม่มีได้ หก หรอก แบบว่าจะลงท้ายด้วย หก อะค่ะ ถ้า หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง ถ้าเป็น หกสิบเอ็ด เนอะ หกสิบเอ็ด หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง อ่ะ ไม่ใช่ สอง คูณ สอง ก็ได้ สี่ สาม คูณ สาม ได้ เก้า ตัวแรก หกสิบสี่ คูณ หกสิบสี่ อ่ะ เราไล่แบบนี้เลย หกสิบสี่ คูณ หกสิบสี่ จะได้เท่าไหร่คะ อ่ะ เรามาคูณให้ดูเลย หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ สี่สี่สิบหกใส่หกทดหนึ่งใช่ไหมหกสี่ยี่สิบสี่เป็นยี่สิบห้า สองห้าหก หกสี่ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง หกหกสามสิบหกเป็นสามสิบเจ็ด อ่ะ บวกกันได้หก ได้เก้าได้ศูนย์ทดอีกหนึ่งได้สี่ศูนย์เก้าหกพอดี ดังนั้นเรารู้แล้วอะไรคูณกันที่เหมือนกันแล้วได้ สี่พันเก้าสิบหก ค่ะ คือหกสิบสี่นั่นเองอ่ะนี่คือวิธีการคิดเนาะถ้าเราหาตัวเลขที่เหมือนกันคูณกันตัวเลขเยอะๆเราต้องเดาสุ่มตัวเลขอ่า มาจะได้แล้วว่าหกสิบสี่คูณหกสิบสี่มีค่าเท่ากับ สี่พันเก้าสิบหก ดังนั้นหนูหา x ได้แล้วค่ะ x จะเป็นเท่าไหร่ หกสิบสี่ทันทีพอเรารู้ x แล้วเราสามารถหา y ได้ยังได้แล้วค่ะเพราะเรารู้ว่าอะไร เรารู้ ว่า y มีค่าเท่ากับห้าร้อยสิบสองส่วนด้วย x เราหาค่า x มาแล้วเอามาแทน จะได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่คะได้ออกมาเท่ากับห้าร้อยสิบสองหารหกสิบสี่ จะได้ y ออกมาเท่ากับ แปดนั่นเอง จะได้ y ออกมาเท่ากับแปด อ่ะ ทีนี้พอได้ x กับ y แล้วโจทย์ถามอะไรผลบวกของจำนวนนับทั้งสองดังนั้น จำนวนนับทั้งสองก็คือ x บวก y มีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ บวกแปดได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่เจ็ดสิบสองนั่นเองอ่าถูกต้องค่ะน้องๆหลายคนตอบถูกนะได้ออกมาเจ็ดสิบสอง โอเคไหม อ่าตกขอบตกขอบ ชึบชึบชึบโอเค อ่ะดังนั้นข้อนี้ตอบเจ็ดสิบสองนั่นเองเย่หลายคนตอบถูกนะคะเก่งมากหลายคนตอบถูกเป็นยังไง ยากไหม ถ้าใครใช้วิธีอื่นที่ไม่ใช่วิธีแบบพี่นะแต่ได้คำตอบเหมือนกันก็คือถูกต้องเหมือนกันนะแล้วแต่แบบการคิดบางทีเราอาจจะหา y ออกมาก่อนก็ได้แล้วค่อยไปหา x ได้เหมือนกันนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะอ่าแล้วแต่แบบการคิดของแต่ละคนเลยอ่าแต่ว่าคำตอบสุดท้ายให้ได้เจ็ดสิบสองเหมือนกันก็คือถูกต้องได้คะแนนเหมือนกันนะคะ มีน้องบอกบอกแล้วเจ็ดสิบสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่าใครที่ตอบผิดไม่เป็นไรลองไปดูวิธีการนะคะลองดูวิธีการใหม่เนอะแล้วก็ทำความเข้าใจไปต่อข้อสิบเจ็ด ไม่ยากเท่าอันนี้ง่าย คล้ายข้อเมื่อวานพี่พูดถึงเรื่องของจำนวนตัวประกอบใช่ไหมวิธีการหาจำนวนตัวประกอบ ข้อสิบเจ็ดไปต่อเลยนะ โจทย์บอกว่าจำนวนนับสองจำนวนคือ A และ B สามารถแยกตัวประกอบได้อย่างนี้ A เท่ากับสามยกกำลังสองคูณกับห้ายกกำลัง r บวกหนึ่งคูณกับ สิบเอ็ดยกกำลังสามคูณกับสิบเจ็ดยกกำลังสอง B เท่ากับสองยกกำลังหกคูณเจ็ดคูณสิบเอ็ดยกกำลังสอง r คูณสิบสามยกกำลังสองเด็กชายนโมพบว่าจำนวนตัวประกอบบวก อ่าตัวประกอบเนี่ยบวกของ B มากกว่า A อยู่สิบเอ็ดตัว น่าจะพิมพ์ผิด <laughs> ก็คือจำนวนตัวประกอบของ B มากกว่า A อยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตัว แล้ว B มีตัวประกอบที่เป็นบวกกี่ตัว คิดยังไงคะ ข้อนี้ตอบช้อยข้ออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ จับเวลา ขอสองนาที ไม่ยากนะ ใช้เรื่องสมการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อ่า สองนาที ไว้ให้ ไหนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีกี่ตัว จำได้ไหมวิธีการหาจำนวนตัวประกอบ เอาเลขชี้กำลังมาทำไม บวกหนึ่ง จับคูณกัน แต่เนี้ยเราต้องแก้สมการ อ่า ต้องแก้สมการ หนูก็เขียนออกมาก่อน อันนี้มันอาจจะติด r ไว้ ติด r ไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหาว่า r เท่ากับเท่าไหร่ โอเคปะ เพราะเขาบอกว่าจำนวนตัวประกอบของ b มากกว่า a b มากกว่า a สมมติถ้าเราเอาจำนวนตัวประกอบของ b ลบ a อ่ะ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสี่ ถูกปะ หนูต้องหามาได้ว่าจำนวนตัวประกอบของ b เป็นเท่าไหร่ a เป็นเท่าไหร่ ให้ติดตัวแปร r ไว้นั่นแหละ แล้วก็แก้ r ออกมา ค่อยกลับไปแทนค่า อ่า มีน้องบอกข้อสาม ใบขนาดนี้ คิดเลขอย่างเดียว โอเค หมดเวลา มาดูกัน มา มาดูกัน เขาบอกว่าจำนวนนัดสองจำนวนคือ A และ B เนอะ เขาแยกตัวประกอบมาให้แหละ เราจะหาจำนวนตัวประกอบยังไง เทคนิคบอกไปแล้วเมื่อวานก็คือจำนวนตัวประกอบให้เอาเลขชี้กำลังมาทำไมคะ บวกหนึ่งแล้วจับคูณกัน เรามาหาจำนวนตัวประกอบของ A ก่อน จำนวน ตปก ของ A ตปกคือตัวประกอบนะ ของ A เท่ากับเท่าไหร่คะ เอาอันแรก อ่า เป็นสอง มาบวกหนึ่ง ใช่ไหม เอาเลขชี้กำลังมาบวกหนึ่ง แล้วก็คูณกัน อันที่สอง ห้ายกกำลัง r บวกหนึ่ง หนูก็เอา r บวกหนึ่ง มาทำไมคะ มาบวกหนึ่งเพิ่ม ถูกไหม แล้วก็คูณกับ ถัดมา สิบเอ็ด ยกกำลังสาม ก็เอาสามมาบวกหนึ่ง คูณกับ อันนี้ สิบเจ็ด ยกกำลังสอง ก็เอาสองมาบวกหนึ่ง คูณกัน จะได้ออกมาเท่าไหร่ สองบวกหนึ่งได้สาม คูณกับ r บวกสอง คูณกับ สี่ คูณกับ สาม อ่ะ อันไหนที่คูณกันได้คูณกันไปก่อน การคูณมีสมบัติสามารถสลับที่ได้ใช่ไหมคะ อันนี้มันติด r ติดวงเล็บไว้ หนูก็ยังไม่ต้องคูณเก็บไว้ก่อน เอาสามคูณกับสี่คูณกับสามก่อนได้เท่าไหร่ จะได้ออกมาเท่ากับ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหก สามสิบหก คูณอยู่กับวงเล็บ r บวกสอง หนูกระจายเข้าไปได้ไหม แจกแจงเข้าไป แจกแจงเข้าไปค่ะ จะได้ออกมาเท่ากับ สามสิบหก r บวกกับ สามสิบหกคูณสองก็คือ เจ็ดสิบสอง อ่า ชึบ โอเคไหม เจ็ดสิบสอง เก็บไว้ก่อน เรามาหาจำนวนตัวประกอบของ B ต่อ พอไปต่อไม่ได้เนาะ ตปก ของ B ได้เท่าไหร่ เอาเลขชี้กำลังมา บวกหนึ่ง หก บวกหนึ่ง คูณกับหนึ่ง บวกหนึ่ง ใช่ไหม เจ็ดยกกำลังหนึ่ง คูณกับ สอง r บวกหนึ่ง คูณกับ สอง บวกหนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ เป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดคูณกับสองคูณกับ สอง อาร์ บวกหนึ่งคูณกับสาม เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่คูณสามได้ สี่สิบสอง โอเคไหม ได้สี่สิบสองดังนั้นจะเท่ากับ สี่สิบสองคูณอยู่กับ สอง อาร์ บวกหนึ่งก็กระจายเข้าไปเหมือนเดิมแจกแจงเข้าไป แจกแจงเข้าไปชึบจะได้เปิดวงเล็บออกเนาะได้ออกมาเป็นสี่สิบสองคูณสองได้ แปดสิบสี่ R บวกกับ สี่สิบสอง เรารู้แล้วว่าจำนวนตัวประกอบของ A คือ สามสิบหก R บวก เจ็ดสิบสอง จำนวนตัวประกอบ B คือ แปดสิบสี่ R บวก สี่สิบสอง เรายังไม่รู้ว่า R คือเท่าไหร่แต่โจทย์บอกมาว่าอะไรคะจำนวนตัวประกอบของ B มากกว่า A อยู่ สิบ สิบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตัวดังนั้นหนูสามารถทำไงตั้งสมการได้อ่ะเราจะได้สมการ ว่า B มันมากกว่าใช่ไหมคะ B คือ แปดสิบสี่ R บวก สี่สิบสอง ลบกับ มันมากกว่าเนาะอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตัวเราต้องจับลบ ลบกันกับ สามสิบหก R บวก เจ็ดสิบสอง จำนวนตัวประกอบของ A จะได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ทีนี้เราแก้สมการหา R ได้ไหม ได้แล้วป่ะเปิดวงเล็บออก อันไหนที่มี R เหมือนกันให้อยู่ฝั่งเดียวกัน อันไหนที่เป็นตัวเลขย้ายไปอีกฝั่งให้หมด แต่เรามาเปิดวงเล็บก่อน เราต้องเปิดวงเล็บก่อน ได้ แปดสิบสี่ R บวก สี่สิบสอง ลบ ลบกระจายเข้าไปนะ กระจายเข้าไป สามสิบหก R ลบเจอบวก จะได้ติดลบนะคะ จะได้เป็นลบเนาะ ถ้ากระจายเข้าไปแล้วอะ กระจายเข้าไปในวงเล็บก็จะกลายเป็นลบ เจ็ดสิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสี่ อันไหนที่เป็นตัวเลขบ้าง สี่สิบสอง บวก สี่สิบสอง กับลบ เจ็ดสิบสอง ให้เราย้ายไปอีกฝั่ง ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ เราต้องการกำจัด เพื่อที่จะหาว่า R เป็นเท่าไหร่ ย้ายไปให้หมด ย้ายไป จะกลายเป็นเหลือ แปดสิบสี่ R ลบ สามสิบหก R จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสี่ บวก เจ็ดสิบสอง ลบกับ สี่สิบสอง เพราะฝั่งนี้ สี่สิบสอง มันบวกอยู่ย้ายไปฝั่ง เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นลบ ลบ เจ็ดสิบสอง ย้ายไปฝั่งก็ต้องกลายเป็นบวก โอเคไหม จะได้ว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ บวก เจ็ดสิบสอง ลบ สี่สิบสอง จะได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ฝั่งนี้ล่ะคะ ฝั่งซ้ายที่เป็นตัวแปร มันเป็นตัวแปรเหมือนกันทั้งสองพจน์เนาะ แปดสิบสี่ อาร์ ลบ สามสิบหก อาร์ หนูก็เอาตัวเลขข้างหน้า R มาลบกันได้เลย แปดสิบสี่ ลบ สามสิบหก เหลือเท่ากับ สี่สิบแปด ใช่ไหม สี่สิบแปด R ได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่าได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้น r เดียวจะได้เท่าไหร่ ขอจดเพิ่มชึบ อ่าพื้นที่เล็กไปนิดนึง r เดียวจะได้เท่าไหร่คะ หนูก็แก้สมการเลย r จะได้เท่ากับย้ายสี่สิบแปดมาหารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพราะว่ามันคูณอยู่กับ r ย้ายมาย้ายมาหารจะได้ออกมาเท่ากับ สาม อ่ะเรารู้สามแล้วดังนั้นเราจะรู้จำนวนตัวประกอบของ b ยังรู้แล้วค่ะเอากลับไปแทนเลยได้ r เท่ากับสามหนูก็กลับไปแทนตัวประกอบของ b คือเท่าไหร่นี่ สี่สิบแปด r บวก คูณกับ r เนาะสี่สิบแปดแทน r เป็นสาม แล้วก็บวกสี่สิบสองจะได้เท่าไหร่ ดังนั้น b มีตัวประกอบ พื้นที่เล็กนิดเดียว เท่ากับ แปดสิบสี่ คูณ สามบวกสี่สิบสองได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหน ตอบช้อยข้อไหน คิดเลขเร็วๆ แปดสิบสี่คูณสาม บวกสี่สิบสองได้เท่าไหร่คะ สองร้อย เก้าสิบสี่ อ่าได้เท่ากับสองร้อยเก้าสิบสี่นั่นเองอ่าตัวตอบช้อยข้อสองค่ะ ยากไหม ตอบช้อยข้อสอง สองร้อยเก้าสิบสี่ตัว ข้อนี้มันเหมือนข้อเมื่อวานที่เราหาตัวประกอบใช่ไหมแต่ว่ามันผสมกับอะไรคะเรื่องของสมการอ่าเรื่องของสมการดังนั้นมันจะติดตัวแปรไว้นี่ไงติดตัวแปรไว้แต่เขาให้มาบอกว่าจำนวนตัวประกอบ b มากกว่า a หนูก็แค่มาแทนแล้วก็แก้สมการออกมาแล้วก็กลับไปแทนค่าอีกทีหนึ่งนะดังนั้นข้อนี้ตอบช้อยข้อสองนะคะใครตอบถูกบ้างไปต่อข้อยี่สิบอ่าไม่ให้เป็นการเสียเวลา ข้อยี่สิบ ได้เท่าไหร่ ข้อนี้ อ่าไปต่อเลยนะ เหลืออีกหกนาที เหลืออีกหกนาทีเขาบอกว่ากำหนดเงื่อนไขการหาหรมและครนดังนี้ จำนวนนับที่มากที่สุดที่หารยี่สิบสองและสามสิบเจ็ดแล้วเหลือเศษสองกำหนดให้เป็น k จำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารแปดและสิบสองแล้วเหลือเศษสามกำหนดให้เป็น l เขาถามหาหนึ่งส่วน k บวกหนึ่งส่วน l มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ช้อยข้อหนึ่งเศษสิบสามส่วนหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสองเศษสิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อสามเศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยสามสิบห้าข้อสี่เศษสามสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดตอบช้อยข้อไหนคะข้อนี้ ใช้อะไรคะเรื่องของบทที่สองเนาะพี่สอนอยู่ใกล้ๆจะจบบท เขาถามหาจำนวนนับที่มากที่สุดมากที่สุดก็คือหรมแล้วเหลือเศษสอง หาหรมแบบให้มาว่าเศษเหลือเท่ากันแล้วก็เศษเหลือเท่าไหร่ ส่วนอีกอันหนึ่ง น้อยที่สุดคือครนใช่ไหมหารแปดและสิบสองเอ้ย ครนของแปดและสิบสองแล้วเหลือเศษสาม ทำยังไงคะ จับเวลา สามนาทีแล้วกัน ข้อนี้มีทริคอยู่นะ อ่า พี่สอนอยู่นะคะ หาหอรมอแบบเหลือเศษก็คือ ให้เราทำไงคะ ลบเศษออกก่อนแล้วค่อยหาหอรมอ อ่า น้อยที่สุดคือคอรนอใช่ไหม หาคอรนอแล้วเหลือเศษทำไง หาคอรนอก่อนแล้วค่อยบวกเศษที่คำตอบ หนูก็จะได้ K กับ L มา แล้วเราก็มาแทนค่า ก็จะได้คำตอบค่ะ ตอบช้อยข้อไหน อ่า มีน้องบอกตอบช้อยข้อสาม โอเค หมดเวลามาดูเฉลย แต่พี่ขอทบทวนกันก่อน อ่า เรื่องของหอรมอแบบมีเศษเท่ากันกับไม่บอกเศษมาให้เนี่ย ใช้หลักการคิดยังไง ในกรณีนี้เนาะ ข้อนี้เขาบอกจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร ยี่สิบสอง และ สามสิบเจ็ด ได้ แล้วเหลือเศษสอง คือ K จำนวนนับที่มากที่สุดก็คือหมายถึงหอรมอเนาะ ดังนั้นกรณีที่เขาให้เศษเท่ากันมาหลักการคิดคือทำไง หอรมอแบบให้เศษเท่ากันหรือไม่เท่ากัน แต่เขาบอกมาว่านะ แต่เขาบอกมาว่าให้เศษมาเท่าไหร่อะวิธีการคือให้หนูเอาอะไรคะ เอาเศษ เอาตัวเลขอะมาลบเศษออกแล้วค่อยหาหอรมอ โอเคปะ ลบเศษออก หลักการคิดเนาะ คือลบเศษออกแล้วค่อยหาหอรมอ ถ้าเป็นกรณีที่ให้มานะคะว่าให้เหลือเศษเท่าไหร่ บอกเป็นตัวเลขมาเลย ให้เราลบเศษออกแล้วค่อยเอาไปหาหอรมอ เราก็จะได้คำตอบ ในกรณีที่เขาไม่บอกเศษมา ในเผื่อแบบข้ออื่นเนาะ ไปเจอโจทย์ที่เขาไม่บอกเศษ วิธีการก็คือให้จับคู่ลบกัน แล้วค่อยหาหอรมอ จับคู่ลบกัน ก็คือเอาตัวเลขที่เขาให้มาจับคู่ลบกันค่ะ ให้ครบ แล้วค่อยหาหอรมอ พี่สอนอยู่ที่บทที่สองนะ ไปทบทวนได้ อ่า ไปทบทวนด้วยนะคะ ถัดมาคอรนอถ้าบอกเศษมาให้ว่าเหลือเศษเท่ากันอะทำยังไง ก็คือให้เราหาคอรนอไปก่อน อันนี้จะสลับกับหอรมอเนาะ ให้หาคอรนอไปก่อนเลย แต่คำตอบที่ได้อะยังไม่ใช่คำตอบนะ เราต้องบวกเศษที่เขาบอกมาด้วย ให้บวกเศษเพิ่ม เราถึงจะได้คำตอบ โอเคไหม ถ้าคอรนอเศษไม่เท่ากันล่ะ แต่ละตัวเนี่ย อันเนี้ย ข้อเนี้ยเขาบอกว่าจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารแปดและสิบสองแล้วเหลือเศษสาม เศษทุกตัวมันเท่ากันใช่ไหม ก็คือใช้สูตรนี้ได้เลย แต่ถ้าเมื่อไรที่เขาบอกว่ามันไม่เท่ากันอะ เศษไม่เท่ากัน ให้เราหาคอรนอก่อน แล้วลบเศษออกตามที่ขาด โอเคไหม สี่กรณีนี้นะอย่าลืมไปทบทวนในเรื่องของบทที่สองนะ บทที่สองนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อนี้กันเลย ทวนให้แล้วนะ ข้อนี้เราจะใช้อะไรคะ เขาให้เศษมาไง ว่าเศษเท่ากัน อ่า คอรนอก็ให้มาเศษเท่ากัน ดังนั้นเราจะใช้สองสูตรนี้เนาะ เพื่อที่จะหา K กับ L ได้ เรามาหาอะไรก่อน หา K ก่อน K คืออะไรคะ จำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร ยี่สิบสอง และ สามสิบเจ็ด ได้ก็คือหาหอรมอ แล้วให้เศษมา หลักการก็คือลบเศษออกก่อนเลย ค่อยหา เอาตัวเลขมาค่ะ ยี่สิบสอง ลบเศษคือลบสองได้เท่าไหร่ ยี่สิบ สามสิบเจ็ด ลบสอง ได้เท่ากับ สามสิบห้า ใช่ไหม เอา ยี่สิบ กับ สามสิบห้า มาหาหอรมอค่ะ อะไรหารได้ ห้า แน่นอน ลงท้ายด้วยศูนย์กับห้าเนอะ ห้าหารได้ได้สี่ ได้เจ็ด พอยัง พอแล้ว ไปหารต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเนอะ ดังนั้น หอรมอ ข้อนี้ก็คือจะเท่ากับ ห้า ดังนั้นก็จะเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ k เลย ถูกปะ เท่ากับ k เลย เราได้แล้วว่า k เป็น ห้า ถัดมาเรามาหา L L คือจำนวนนับที่น้อยที่สุด น้อยที่สุด เจอคำว่าน้อยที่สุดเนาะ ก็ต้องเป็นอะไรคะ คอรนอ ที่หาร แปด และ สิบสอง ได้ เหลือเศษสาม วิธีการก็คือเอา แปด กับ สิบสอง มาหาอะไรก่อนเลย หาคอรนอก่อนเลย ตามสูตรเลยนะ เห็นไหม หาคอรนอก่อน แล้วค่อยบวกเศษเพิ่ม ก็จะได้คำตอบ หาคอรนอ แปด กับ สิบสอง ง่ายมาก เอาอะไรดี เอา สี่ เลยเนาะ ได้ สอง ได้ สาม อุ้ย เอา เอาใหม่หาย <laughs> กลับมาละ ได้ สาม ไปต่อได้ไหม ไม่ได้แล้วเนาะ ดังนั้น คอรนอ จะเท่ากับ สี่คูณสองคูณสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่ สี่ สอง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบสี่ ได้คำตอบยัง ยังไม่ได้นะ มันยังไม่ใช่คำตอบนะคะ พี่บอกแล้วเราต้องบวกเศษไปเพิ่ม บวกเศษไปเพิ่มก็คือบวก สาม ถูกปะ อันนี้ยังไม่ใช่คำตอบ ดังนั้น L จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ มาบวกเศษ เศษเท่าไหร่ เขาให้เหลือเศษสามไง เราก็บวกสามไปเลย ได้ออกมาเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะ โจทย์ถามหาอะไรคะ โจทย์ถามหา ไปต่อ อ่า ไปต่อ ที่ไม่พอ โจทย์ถามหาเศษหนึ่งส่วน k บวกเศษหนึ่งส่วน L เท่ากับเท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วน k คือ ห้า เศษหนึ่งส่วน L L คือ ยี่สิบเจ็ด ได้ออกมาเท่าไหร่คะ คูณไขว้ได้เลย ได้ ยี่สิบเจ็ด บวกห้าเนาะ ส่วนด้วยอะไรคะ ห้าคูณยี่สิบเจ็ด ห้าคูณยี่สิบเจ็ด ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ข้างบน ยี่สิบเจ็ด บวกห้า ได้ สามสิบสอง ตอบช้อยข้อไหน ตอบช้อยข้อ สาม นั่นเองค่ะ ก็คือเศษ สามสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั่นเอง ง่ายไหม ง่าย อ่า แค่เรารู้ตรงเนี้ย เราก็รู้วิธีการทำแหละ ก็จะหาค่า K กับ L มาได้ อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะ เนี่ยจำสูตรเนี่ยนะคะ ที่พี่บอก หอรมอเศษเท่ากัน ก็คือให้ลบเศษออกก่อน แล้วค่อยหาหอรมอ ถ้าคอรนอเศษเท่ากัน ทำไง ให้หาคอรนอก่อน ค่อยบวกเศษเพิ่มตอนหลัง ก็จะได้คำตอบเนาะ อ่ะ อย่าลืมไปดูให้ครบทุกสี่กรณีนะคะ เผื่อโจทย์มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะในห้องสอบอะ โอเค ดังนั้นข้อนี้ตอบช้อยข้อสามนะคะ เก่งมาก